สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ หรือกับผมนี่เองอัตตี้ฟรีแมนในช่อง CFM Suphanburi นะครับ วันนี้เรา CFM สุพรรณนะครับ มีทีเด็ดนะครับ มาส่งมอบให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับ กับนี่เลยครับ Street Glide ครับ ปี 2018 นะครับ เป็น M8 ตัวที่ 2 ปีที่ 2 ของ Harley นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 107 cubic นะครับ หรือว่า 1,745 cc นะครับ และที่พิเศษสำหรับคันนี้เลยนะครับ คือเป็น 1HD หรือ 1HD นะครับ เป็น US Spec นั่นเองนะครับ ตัวนี้ประกอบ อเมริกานะครับ โอ้และของแต่งนะครับมาคุ้มๆเลยนะครับ และ สำหรับ CFM เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าคุณได้ขับเครื่อง M8 ที่เป็นทัวริงในราคาที่จับต้องได้ไม่ถึงล้าน นั่นแน่ ก็ต้องคิดถึงเราที่เดียวเลย CFM นะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ขี่ M8 สักคันเนี่ยอยากจะได้ทัวริงสักคันที่เป็นเครื่องบล็อกใหม่ ต่อให้เป็น107อย่างเงี้ยก็ต้องมีเงิน1,100,000ขึ้นไป แต่สำหรับ CFM วันนี้ครับ เอาไปเลยคันนี้ครับ ปี 2018 ไมล์น้อยๆ ของแต่งเยอะๆ จัดไปเลย 990,000 บาท โอ้โห ท่านผู้ชมครับ คุณมีเงินไม่ถึงล้านแต่ได้ขี่ M8 แล้วครับ ชั่วโมงนี้ นี่ครับ เรามาดูว่าสเปครถคันนี้เป็นสเปคอะไรยังไงนะครับ และมีอะไรที่เป็นของแต่งกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากจุดแรกเลยนะครับ กับท่อนะครับ ท่อไอเสียนะครับ เป็นของ Two Butter นะครับ ตัวนี้เป็นปลายเฉียงนะครับ ท่อนี่เป็นท่ออเมริกาเลยนะครับ แบรนด์นอกนะครับ เรามาดูกันว่ารถคันนี้ในความคุ้มค่ากับราคา 990,000 เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มด้วยท่อนะครับสองมาชุดตุ๊กตาครับ ตุ๊กตากับแฮนด์ FM ครับกับตุ๊กตานี้เป็น ของนอกเหมือนกันผมจำยี่ห้อไม่ได้อะไรวีโต้วีต้าคือ แต่ว่าอันนี้เป็นของแบรนด์นอกไม่ใช่ของไทยแน่นอนรับประกันนะครับ แล้วก็มีตัวเยื้องนี่ เขาโมโตครับท่านผู้ชมโอ้โห โคตรคุ้มเลย แล้วก็มาพร้อมเบาะสมทรงครับ พิงหลังเล็ก คือออกมาก็เป็นแนวขับสไตล์เลยจ๋าเลยครับรถคันนี้ แล้วมาพร้อมด้วยเลขไมล์ครับ 12,549 ไมล์นะครับ โอ้โหรถปี 2018 รถปี
ทำให้ผู้สูญหาย
18 ปีนี้ 24 นะครับ
67 คน
ปีนี้ 2014 24 นับกันดู 18 19 20 21 22 23 24 รถ โอ้โห 6 ปีนะครับ รถ 6 ปี แต่ไมล์หมื่นกว่า ถือว่าคุ้มนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเครื่อง M8 นะครับ Milwaukee-Eight นะครับ เป็นบล็อก Milwaukee-Eight แล้วแต่เป็น 107 cubic นะครับ หรือว่า 1,745 cc นะครับ 8 วาล์ว 4 หัวเทียนเหมือนเดิม ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ โอ้ เสียงแน่นๆเลยครับ แล้วคุณอย่าลืมนะฟรีติดไกด์นะ เสียงแน่นขนาดนี้มีลำโพงพร้อมเดินทางฟังเพลงอีก ลองฟังเสียงดู เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
คือ
I don't
ถ้าผู้ชมซื้อไปเนี่ย พร้อมเดินทางเลยนะครับ มีทั้งเพลง มีทั้งท่อ รถขี่ดีไพเราะโอ้โห และตอนนี้อากาศนะครับ เริ่มหายร้อนแล้ว เริ่มเข้าหน้าขี่รถแล้วนะครับ แหม ต้องรีบเลยคันนี้ ผมว่าไม่นาน สวยและไม่น้อยขนาดนี้นะครับ แล้วบอกให้ผมไปลองขี่มาแล้ว ขี่ดีมากรถคันนี้ จมไม่ยังนิ่งเลยนะครับ เพลงเพราะท่อนิ่มครับ กับ Street Glide 8นะครับ แล้วช่วงนี้อากาศเริ่มหายร้อนแล้ว บอกเลยว่า เข้าหน้าขี่เดี๋ยวมันแน่ ถ้าคุณได้คันนี้ไปยิ่งมันใหญ่ เพราะว่าคุณเอาไปไล่เพื่อนได้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะครับ และใครแบบบางคนอาจจะบอกว่า107จะไปตามใครทัน มันจะเป็นแรงเหรอ ผมบอกให้นะในบรรดา M8 เนี่ยผมขี่มาเนี่ย ผมว่า107เนี่ยต้นๆกระโชกโคก5กว่า114นะ ยังไงก็ทัน สมัยก่อนเราขี่ 96 เราขี่กันได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ 107 และราคา 99 ไม่ถึงแสนไม่ถึงล้านอ่ะ คือต้องรีบอ่ะนะครับ ถ้าสนใจเลยโทรมาหาผมได้เลยอัตตี้นะครับ 087 593 2222 หรือเจ๊ติ๋มครับ 084 137 5545 นะฮะหรือจะติดต่อในบ้านฟ้านะครับในแอป Facebook นะครับพิมพ์มาเลยแฟนเพจ CFM Suphanburi นะครับมีรถให้ท่านเลือกมากมายหลายสิบคันนะครับ warranty เครื่องยนต์ถ้าเป็นรถร้าน warranty เครื่องยนต์อีก 5 เดือนนะครับเข้าไปส่องดูได้ถ้าชอบคันไหนในแฟนเพจรับประกันเลยว่า ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคันการันตีโดยผมอัตตี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับสามารถนะครับได้ทั้งเงินสดและไฟแนนซ์นะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 190,000 นะครับ 198,000 บาท สำหรับใครที่สนใจ รีบโทรมาเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดที่มีรถอยู่แล้วแบบขี่รถฮาร์เลย์อยู่แล้วนะครับหรือมีรถอะไรที่เป็นบิ๊กไบค์อย่างเงี้ย สนใจคันนี้หรือสนใจคันไหนในร้านที่เข้าไปดูในแฟนเพจ อยากจะโทรมาว่า turn รถก็โทรมาได้นะครับเรารับ turn รถด้วยนะครับ แล้วก็รับ เปลี่ยนรถเป็นเงินเปลี่ยนเงินเป็นรถเราทุกกรณีเกี่ยวกับฮาร์เลย์นะครับเพราะว่าเรื่องฮาร์เลย์มันต้องคิดถึงเรา CFM Suphanburi และคิดถึงผมอัตตี้ฟรีแมนคนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับและฝากเจ้า Street Glide คันนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวคันหน้าเรามีอะไรเจ๋งๆมาเราจะมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกทีกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ